สวัสดีค่ะ มากินนี่กันเลยค่ะมากินปลานะคะปลาเผานะคะ ปลาเผาปลาเผานะคะ ปลาเผานะจ๊ะนี่นะคะ ปลานิลเผานะคะมีน้ำจิ้มแซ่บๆเลยจ้ะพร้อมผักด้วยนะคะ พร้อมผักค่ะพร้อมผักนะคะวันนี้ก็ น่ากินมากเลยนะเนี่ยมีผักเขาให้ผักเยอะเลยนะจ๊ะ ผักเยอะมากเลยค่ะ ผักเยอะจ้ะ ผักเยอะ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 เลยนะคะผักเยอะมากๆเลยจ้า นี่นะคะปลาเผานะคะแต่เนื้อข้างในเนี่ยเขาจะขาวนะคะนี่คือน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มนะคะเรามากินกันนะคะชุดนี้นะคะ100นะคะเราไปเอาเราซื้อมานะคะข้างนอกเลยจ้ะวันนี้ก็ที่ตั้งไม่พอนะเอาข้าวตั้งอยู่ บนนี้นะคะแล้วก็มากินนะคะเราก็จะจิ้มจากนี้นะคะ ปลาเผาแต่ไม่เผาเรียกว่าเผาเกลือนะคะ เผาเกลือค่ะนี่ค่ะพร้อมจิ้มเราก็จะแกะเราไม่กินเกลือคือไม่ได้กินเนื้อเขานี่ค่ะเนื้อเขาออกมาแล้วจะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะเรากินเนื้อในเขานะคะ อร่อยค่ะ เนื้อในเนื้อใน อร่อยไหมคะอร่อยจ้ะ นี่นะคะนี่นะคะเนื้อในเนื้อใน พร้อมผักเลยนะคะ พร้อมผักนี่แหละค่ะ มันจะเผ็ดหน่อยนิดหน่อยค่ะ นี่เป็นเกลือตรงนี้เกลือนะคะอย่ากินนะคะเค็ม มีทั้งผักกาดขอบ กาดนะคะผักชีนะคะ ผักชีจ้า ผักชีนะคะแล้วก็กินตรงนี้นะคะ กินกับน้ำจิ้มได้เลยนะคะ น้ำจิ้มนะคะ จะอร่อยไปหน่อยนะ น้ำจิ้มแบบ เปรี้ยวๆนะคะเรากินข้าวแบบนี้เลยนะคะ ใครบอกว่าปลาเผาก็จะเป็นแบบนี้นะคะผิวนอกแล้วก็ จะเข้มหน่อยนะคะ แล้วก็ถกเอาเปลือกแต่ไม่ทานเปลือกเขานะแล้วก็เปลือกออกข้างนอก เราจะทานเนื้อข้างในนี่นะคะ ทานเนื้อข้างในนี่นะคะเนื้อขาวๆนี่นะคะ ทานเนื้อขาวๆนะคะ แล้วก็เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มหรือว่าจะใส่กับผักก็ได้นะคะเนื้อเขาจะออกมาเป็นแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะเราก็ ไปตลาดมานะคะซื้อปลาเผานะคะปลานิลนะคะเป็นชุดเลยนะคะชุดหนึ่งก็100 บาทนะคะเขาจะมีไอ้นี่มาให้ด้วยนะคะ นี่มันเป็นขนมจีนนะคะขนมจีนนะคะนี่นะคะ ขนมจีนเส้นนะคะกินกับปลานี่นะคะแต่เราเอากินข้าวนะคะ นี่นะคะ เป็นปลานี่เลยนะคะ ปลานี่แซ่บๆเลยนะจ๊ะ อร่อย อะไรนะ กินคู่กับผักนี่นะคะ ปลาเผานี่นะคะ ห่อไปเลยจ้าห่อ นี่มันขึ้นนะคะ ใส่ไป ยิงนี่เข้าไปเลยนะคะ นี่นะคะ อย่าไปกินตรงเปลือกนะคะมันเค็ม กินผักเยอะๆนี่ผักหอม อันนี้เรากินอย่างเดียวนะคะ กินข้าวไปด้วย ค่ะ ผักลวก ค่ะ ก็ จบกินแค่นี้แล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวได้กินต่อนะคะกลัวคลิปมันยาวนะคะแล้วก็มาแนะนำว่าวันนี้เรากินปลานิลเผานะคะปลานิลเผาเกลือนะคะพร้อมผักเลยนะคะเป็นชุดเลยนะคะเป็นชุดเลยนะคะก็จะจัดมาให้เราเป็นชุดพร้อมขนมจีนเส้นนะคะก็ขอ ขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ขอให้มีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า สาธุนะคะ